นายกถกศุลกากรชายแดนหนองคายเร่งพัฒนาจุดบริการ 3 ประเทศ ไทย ลาว จีน จอถกผู้นำสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวดันแผนสร้างสะพานมิตรภาพ 2 ช่วยขนส่งถึงจีน เมื่อวันที่ 29 ตุลาคมที่สำนักงานศุลกากรคลองหนายอำเภอเมืองจังหวัดหนองคายนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการคลังเป็นประธานการประชุมติดตามประเด็นปัญหาการส่งออกขั้นตอนพิธีการศุลกากรการค้าชายแดนและการพัฒนา วันสต๊อปเซอร์วิส ระหว่างราชอาณาจักรไทยกับสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว และสาธารณรัฐประชาชนจีนมีหัวหน้าส่วนราชการและผู้เกี่ยวข้องเข้าร่วม นายเศรษฐากล่าวว่าเดินทางมาจังหวัดหนองคายเป็นครั้งที่ 2 โดยหนองคายเป็นจังหวัดยุทธศาสตร์ที่รัฐบาลกำหนดไว้ให้เป็นจุดสำคัญในการเชื่อมโยงโลจิสติกส์จากไทยไปจีน และจากการพบกับนายสีจิ้นผิงประธานาธิบดีสาธารณรัฐประชาชนจีนรวมถึงนายกรัฐมนตรีจีนพบว่าต้องการสินค้าการเกษตรอย่างมาก ดังนั้นเรื่องระบบขนส่งจึงสำคัญและจังหวัดหนองคายถือเป็นจุดสำคัญที่มีความพร้อมมากมีนิคมอุตสาหกรรม นายเศรษฐากล่าวว่าแต่ที่ผ่านมาหยุดแค่จังหวัดหนองคายหรือฝั่งลาวจึงต้องสร้างสะพานอีกแห่งหนึ่งในจังหวัดหนองคายและทำเป็นจุด One Stop Service และอยากให้ศุลกากรเป็นเจ้าภาพเรื่อง One Stop Service และในจังหวัดหนองคายเป็นต้นแบบแรกโดยให้ทำงานร่วมกับกระทรวงเกษตรกระทรวงสาธารณสุขและตม.หากเราทำให้การค้าขายไม่เดินหน้าจะลำบาก นายกกล่าวด้วยว่าวันที่ 30 ตุลาคมจะเดินทางไปพบผู้นำสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวจะพูดคุยเรื่องทำสะพานมิตรภาพ 2 ในจังหวัดหนองคายเพื่อให้สามารถส่งสินค้าไปถึงจีนได้ฉะนั้นหน่วยงานในพื้นที่ถ้าติดขัดตรงไหนขอให้บอกมาหากลงทุนแสนล้านแต่ไม่มีความต่อเนื่องในแง่ขนถ่ายสินค้าลงทุนไปก็จะเสียหายเยอะ นายกกล่าวอีกว่าวันนี้โลกพัฒนาไปมากใครจะมาลงทุนต้องดูหลายด้านถ้าเข้าจะมาลงทุนแล้วติดปัญหาเยอะก็ไม่ดีส่วนเรื่องการท่องเที่ยวไทยขยายได้เยอะและอยากจะขยายงานแบบนี้ไปอีกหลายจังหวัดทั่วประเทศตามนโยบายหลักของรัฐบาลดังนั้นควรทำประชาสัมพันธ์เชิงรุกเพื่อทำให้การท่องเที่ยวเมืองรองดีขึ้น อ่านข่าวที่เกี่ยวข้อง